สวัสดีค่ะ ชื่อ Lexi นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าว่าเรามาทำอะไรที่ประเทศเยอรมันนะคะ และทำไมเราถึงตัดสินใจมาที่ประเทศเยอรมันนะคะ ตอนนี้นะคะเราเป็นออแพร์อยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะออแพร์คืออะไรออแพร์คือโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเราจะมีหน้าที่ในการดูแลเด็กหรือว่าลูกของ host family นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะได้ค่าตอบแทนนะคะ ตามกฎหมายที่ประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็สวัสดิการต่างๆจาก host family ด้วยค่ะ ความรู้สึกนะคะในการเป็นออแพร์ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เป็นออแพร์มาได้เกือบ 8 เดือนแล้วนะคะ ในความรู้สึกของเราตั้งแต่แรกก็แรกจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆก็คือเรารู้สึกเกรงใจนะคะ ในการที่เราต้องอยู่อาศัยกับบ้านคนอื่นนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่อิสระหรือว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการกิน หรือว่าในเรื่องของการทำอาหารนะคะ ซึ่งเราจะมีความรู้สึกเกรงใจในการใช้ครัวของเขานะคะในเวลาที่เขาอยู่บ้านหรือว่านั่งบริเวณแถวๆครัวนะคะ และอีกอย่างนะคะเราเป็นคนชอบกินข้าวมาก เราโตมากับข้าวเนาะ เราก็จะแบบหุงข้าวตลอด และอีกอย่างเวลาเราผัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะแบบพริกกระเทียมกลิ่นก็คือฟุ้ง แต่ว่าเราก็เปิดเครื่องระบายอากาศนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่าง แต่ว่ากลิ่นมันก็ยังอยู่นะคะ เราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะสำลักกลิ่นไหม หรือว่ากลิ่นมันจะแรงไปไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนมาแรกๆนะคะ เราน้ำหนัก 52 พอผ่านไป 1 เดือน น้ำหนักเราลดเหลือ 48 นะคะ เนื่องจากว่าเราเกรงใจในการลงไปทำอาหารมากๆ แล้วเราก็เลยอดค่ะ แล้วทีนี้เราก็แบบว่าไปชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะ เราก็แบบจิตตกเลยว่าเฮ้ยทำไมน้ำหนักเราลงขนาดนี้แบบเมื่อก่อนก็คือพยายามลดน้ำหนักคือลดยากมาก พอมาอยู่นี่ 1 เดือนก็คือน้ำหนักลดแบบว่าโหดมาก หลังจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ เราจะต้องแบบไม่เกรงใจขนาดนี้ละ เราต้องรีบลงไปทำกับข้าว เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะแบบน้ำหนักลงไปเรื่อยๆ หรือแบบหิว แล้วก็คือท้องก็ร้องตลอด ก็คือหน้าท้องเนื้อก็คือแบบว่าหุ่นดีมาก เรียบมากแบบไม่มีพุงเลยนะคะ เพราะว่าแบบว่าไม่ค่อยได้กินข้าวนั่นเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไร อีกเรื่องหนึ่งที่เกรงใจก็คือเวลาที่น้องเข้านอนใช่ไหมคะ ในช่วงแบบว่าเกือบ1 ทุ่มหรือ2 ทุ่ม เราก็จะแบบว่าเดินเบาๆ เพราะว่าเรา นอนอยู่ชั้น 2 ใช่ไหมคะ แล้วซึ่งห้องน้ำมันอยู่ติดกับห้องน้องทั้งสองคนเลย แล้วก็ติดห้องเราด้วย ซึ่งเวลาเรากดชักโครกหรือล้างมือเราก็จะแบบคิดแล้วว่าแบบน้องจะตื่นไหม เพราะบางทีเวลาน้องคนเล็กตื่นเขาจะร้อง บางทีร้องอาจจะแบบว่าเสียงดังหรือว่าเขาแบบเหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้เขาตื่นเนาะเขาก็จะแบบเบาๆ แต่ว่าบางทีมันก็แบบเบาไม่ได้อะเสียงชักโครกและอย่างเราก็แบบปวดฉี่เราก็ต้องเข้าห้องน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกั้นแล้วก็นอนจนถึงเช้ามันก็ไม่ได้อีกนะคะ เรื่องงานนะคะก็คือหน้าที่เรานะคะก็คือมีหน้าที่ในการดูแลเด็กใช่ไหมคะ ซึ่งตอนมาแรกๆก็คือยากมากสำหรับเราในเรื่องของภาษาเยอรมันนะคะ เราสื่อสารกับเด็กไม่ได้เลย เพราะว่าก่อนมาเราแค่แบบเรียนเพื่อที่จะสอบให้ได้ A1 เพื่อที่จะทำวีซ่าเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แบบทบทวนอะไรก่อนมา เพราะว่าเราไม่มีเวลานะคะ เราต้องทำงานประจำนะคะ ทุกวันเก็บตังค์เพื่อจะมาที่นี่นะคะสำหรับตัวเราเราอยากมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศก่อนที่จะอายุ 25 ค่ะ และอีกอย่างโครงการออแพร์ใช่ไหมคะ มันใช้ค่าใช้จ่ายไม่เยอะสำหรับคนที่มีงบจำกัดอย่างเรานะคะ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบว่าง่ายสำหรับเราในการที่เราจะหาลู่ทางมาต่างประเทศนั่นเองค่ะ ที่เราเลือกประเทศเยอรมันใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าประเทศเยอรมันไม่ได้มีแค่โครงการออแพร์นะคะ ซึ่งเขายังมีโครงการอย่างอื่นด้วยที่เราสามารถต่อยอดได้ แต่ว่ามันติดอยู่ที่ตรงที่ว่าภาษาเยอรมันนั่นเอง ซึ่งเราต้องการที่จะแบบว่าเก่งภาษาก่อนในช่วงที่เราเป็นออแพร์พอเราจบออแพร์แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ที่แบบว่าต้องใช้ภาษามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งภาษาเยอรมันมันยากมาก ต้องขยันและอดทนด้วยค่ะ ค่าตอบแทนนะคะ แล้วก็สวัสดิการต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนของเงินเดือนนะคะ ก็ได้อยู่ที่ 280 ยูโรนะคะ รวมกับค่าเรียนภาษาเยอรมันอีก 50 ยูโรนะคะ ซึ่ง 50 ยูโรนี้ก็คือยังเป็นสัญญาเก่าอยู่นะคะ แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นสัญญาใหม่แล้ว ซึ่งจะได้รับค่าเรียนภาษาเยอรมันอยู่ที่ 70 ยูโรต่อเดือนนั่นเองค่ะ และในส่วนของสวัสดิการอื่นๆที่ host ให้กับเรานะคะ ก็เขาจะให้ค่าตั๋วเครื่องบินครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่าต่อวีซ่าอีกครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ request นะคะ ให้กับ host ว่าเราอยากกินอะไร เช่นผักหรือว่าเนื้อสัตว์ หรือว่าซอส หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เราก็ได้ค่าเดินทางเป็นค่ารถบัสบวกกับค่ารถไฟนะคะ ปัจจุบันนะคะจะมีตั๋ว 49 ยูโรต่อเดือนใช่ไหมคะ ซึ่งตั๋วนี้สามารถใช้ กับรถไฟและรถบัสได้เลยนะคะ มันรวมกันเลยนะคะ และก็เราได้ค่าเน็ตนะคะต่อเดือน แต่ว่าได้แค่ 12 จิกะไบต์ต่อเดือนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่บ้านมันมี Wi-Fi ฟรีให้ เราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เน็ตส่วนตัว ซึ่งเราจะใช้เฉพาะเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ได้Netflix ด้วย แล้วก็เราได้อะไรอีกนะ บัตรคอนเสิร์ตฟรีนะคะ เนื่องจากโฮสต์แม่นะคะเป็น organization หรือว่า manager นะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ตั๋วเราฟรี บวกกับเราสามารถชวนเพื่อนหรือว่าใครก็ช่างนะคะ ได้อีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งเขาจะไม่ยุ่งจะไม่ถามนะคะ เราสามารถชวนใครก็ได้นะคะ หนึ่งก็คือใช้งบประมาณไม่เยอะนะคะ สองก็คือเราได้เรียนรู้ภาษาที่สามก็คือภาษาเยอรมันนะคะ สามนะคะ เราสามารถนำภาษาเยอรมันนี้ไปต่อยอดอย่างอื่นได้ หรือว่าในการทำงานที่เราสามารถได้รับค่าตอบแทนที่แบบสูงขึ้นได้นะคะ สี่นะคะ เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการกินหรือว่าการเป็นอยู่ของคนที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับเราเลย ซึ่งนะคะก็จะทำให้เรานะคะเก่งขึ้นในการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ และสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับขั้นตอนในการมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมันนะคะว่าจากประสบการณ์ของเราแล้วว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ในการที่จะมาเป็นออแพร์ที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะในการรับชมแล้วก็รับฟังในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ